อ่ะนะฮะมาดูโจทย์ข้อที่หนึ่ง สิบเอ็ดจุดหนึ่งนะข้อนี้ก็เป็นเรื่องจงหา divergence ของฟังก์ชันนะครับ divergence ก็คือการเขียนในรูป nabla นะครับ nabla dot นะครับ dot ฟังก์ชันนั้นๆนะ ตัวเอ่อตัวเนี้ยนะครับถ้าจะเขียนให้ละเอียดจริงๆต้องเขียนในรูปฟังก์ชันอะไรก็ได้นะครับซึ่งเป็น f แล้วกันนะพิกัด x y z นะครับเป็นในรูปเวกเตอร์สามมิติ นะครับแล้วก็เขียนรูป nabla dot อย่างนี้ก็ได้นะครับนี่คือการเขียน divergence นะหรือบางคนว่าไม่เขียนอย่างนี้เขียนยังไงได้อีกครับเขียนอย่างนี้ก็ได้ diy อ่า div นะวงเล็บ f อย่างนี้ก็ได้นะครับแต่เขาจะนิยมเขียนอย่างนี้นะครับคุณจะต้องเรียกชื่อให้ถึงนะครับนะไม่ใช่ตัวสามเหลี่ยมกลับด้านไม่ใช่เขาเรียกว่าตัว nabla พ้องมาจากเดลต้านะครับ ทีนี้ อย่างไรเขาก็ทำการอ่าทำการ อนุพันธ์ย่อยนะฮะของ ถ้าเป็นอ่า ถ้าเป็น i ก็คือ x แหละนะครับ อ่าแล้วก็บวก นะครับ อย่างนี้แล้วก็ อย่างนี้ครับนะแล้วก็หาทีละตัวนะการที่ใส่อนุพันธ์ย่อยตัวนี้คุณใส่เป็น diff ก็ได้ไม่ว่ากันนะครับการที่ใส่อนุพันธ์ย่อยเวลาคุณเจออย่างเงี้ย คุณคุณคุณก็จะมองไม่ค่อยออกหรอกครับนะแต่ถ้าคุณเจอซ้อนกันอย่างเงี้ยคุณจะรู้เลยทำไมต้องใช้อนุพันธ์ย่อยนะคุณคุณจะไม่หลงไง นะครับอนุพันธ์ย่อยนะครับแต่ทีนี้ถ้าใส่อย่างเงี้ยใส่เป็นตัว diff ก็ได้แต่เขาจะใส่นิยมใส่เป็นอนุพันธ์ย่อยอ่า da dx เทียบ x ได้เลยครับได้ได้หนึ่งนะครับผมเขียนอะไร diff y เทียบ y ได้ได้หนึ่ง j diff z เทียบ z ได้ได้หนึ่งก็เป็นแค่ k ตอบแค่นี้นะ จบอันนี้คือสนามสเกลาร์นะครับ นะถ้าเป็นการหา curl เนี่ยจะยากนะครับยากมากเลยการหา curl หาลาปาเซียนโคตรยากเลยนะฮะลาปาเซียน อ่ามาดู สิบเอ็ดจุดสอง ครับต่อไป สิบเอ็ดจุดสอง เมื่อกี้คือ สิบเอ็ดจุดหนึ่ง นะครับอ่า อ่า สิบเอ็ดจุดหนึ่ง สิบเอ็ดจุดสอง เนี่ยก็ให้เราก็หาครับ หานะฮะก็ นะก็จะได้เป็น อ่าอะไรครับ อ่า จากโจทย์นะครับ y กำลังสอง e อ่า เราก็จะได้เป็น นะครับ อ่า เป็น i ใช่ไหมนะครับเป็น i ก็เทียบ x ครับ ทีนี้ j ไม่มีเว้ย j ไม่มีก็จะเป็นศูนย์แล้วก็เป็นศูนย์ไปนะครับ ก็ทีนี้มันเทียบอ่ามันเป็น k ก็ต้องเป็นอะไรครับ z อ่าทีนี้เราหาแต่ละตัวดิตัวนี้ ตัวนี้มามาแยกคิดดูอ่ามาแยกคิดดูนะครับ คืออย่างนี้ ถ้าเราจะ diff เทียบ x เนี่ย ถ้าในนี้ไม่มี x เนี่ย เราจะคิดเป็นค่าคงที่นะครับ ก็จะได้เป็น y กำลังสองนะครับอ่าเป็นคิดเป็นค่าคงที่นะ มันเหมือนเรา diff อ่ามันเหมือนเรา diff อ่า diff หนึ่งเทียบ x อย่างเงี้ย ก็มีค่าเป็นเลยครับศูนย์นะครับ พอมีค่าเป็นศูนย์ตัวเนี้ยก็เป็นศูนย์นะครับ เพราะมันเป็นค่าคงที่ constant อ่า เป็นศูนย์โดยปริยายนะครับ นะ ถูกป่ะ ทีนี้ตัวเนี้ยเรา diff เทียบ z ตัวเนี้ยก็จะกลายเป็นค่าคงที่ เพราะมันไม่ไม่ได้เทียบ x มันเป็นค่าคงที่นะครับ ก็จะได้เป็นค่าคงที่ออกมาปุ๊บ x กำลังสองนะครับ อ่า diff ทีนี้ก็จะกลายเป็น diff ตัวนี้ diff z กำลังสองเทียบ z นะครับ ก็จะกลายเป็น สอง z กำลังสองอ่า ทบทวน ตัวนี้ ทบทวนนะครับ ทบทวนนะอ่า x กำลัง n ได้เลยครับ x กำลัง n ลบหนึ่งอ่านะครับ โดยที่ n ต้องเป็นอะไรฮะ ต้องเป็นจำนวนจริงนะ นะครับ อ่า ต้องเป็นอย่างนี้นะครับ ผมก็จะได้เป็น x แล้วอันนี้ก็จะกลาย diff ถูกป่ะ diff x กำลังสองอ่ะ ก็จะกลายเป็นสองไม่ใช่ diff x กำลังสอง diff z กำลังสองได้ สอง z อ่า นะครับ แต่อย่าลืมนะครับ ต้องใส่ unit vector k ด้วยนะครับ ดังนั้นข้อนี้ตอบอะไรครับ สอง z x กำลังสองนี่คำตอบนะครับ ข้อต่อไปก็ทำทำนองเดียวกันนะครับนะถ้าข้อที่ สิบเอ็ดจุดสาม อ่า มาดูกัน สิบเอ็ดจุดสาม เขาให้หา y z i นะครับ y z i นะครับ y z i บวก z x j บวก x y k นะครับคืออย่างนี้ไอ้แค่นี้เอง ทีนี้จงหา divergence ครับก็ nabla f นะครับ เพราะตอนนี้ตามจริงต้องเขียนเต็มยศนะ x y z ต้องเขียนอย่างนี้นะ อ่า นะครับ ต้องเป็น f ใหญ่ด้วย เพราะว่าผมใส่ตัวนี้เป็น f ใหญ่นะครับ ตัวนี้ต้องสอดคล้องกันด้วยนะครับ อ่า อ่า ก็จะได้เป็น curl curl x ถูกป่ะเป็นหน้า i อ่ะ นะฮะ y z บางคนก็ยิ้มหมูแล้ว เพราะว่า y กับ z เซตเป็นค่าคงที่ อ่า อ่า นี่เนาะ นี่ อ่า อ่า ตอบเลยนะครับ อ่า ตัวเนี้ยนะครับ เทียบ x ถูกไหมไม่มี x เป็นค่าคงที่เป็นศูนย์ เดี๋ยวผมใส่เนี่ยเป็นศูนย์ไปเลยนะครับ อ่า ตัวนี้เทียบ x อ่า เทียบ y แต่ไม่มี y เป็นอะไร เป็นศูนย์นะครับ เป็นศูนย์ ตัวนี้เทียบ z นะครับ แต่ไม่มี z เลยเนี่ย เป็นศูนย์นะครับ เป็นศูนย์ เพราะฉะนั้นครับ nabla f หรือการหา divergence ค่าเท่ากับศูนย์ครับ จบข้อนี้ อ่า ข้อนี้ก็คงไม่ยากมั้งเป็น e อ่ะ นะฮะ เป็น e อ่ะ อ่า e ไม่ยากมั้ง อ่า ไม่ยาก อ่า ผมขออนุญาตลบช้อยข้อหนึ่งออกแล้วกันนะครับ มาดูข้อที่ สิบเอ็ดจุดสี่ คนอาจจะงงอ่ะ นะ สิบเอ็ดจุดสี่ เป็น e ก็ นะครับ ได้ตามนี้ต้องเป็น f อันนี้นะ อย่างนี้ อ่า แต่เราเขียนอย่างนี้ไปเลย เดี๋ยว f ใหญ่ด้วยนะมันงง x e กำลังลบ x y i นะฮะ บวกอะไรครับ ต้องเชื่อมด้วยบวกหมดนะ อ่า อ่า y e กำลังลบ y z j แล้วก็บวก k อ่ะ ผมใส่งี้เข้าไปนะ ทีนี้การดิฟก็ไม่ยากครับ แล้วก็ไอ้ตัวเนี้ยก็มีความรู้ตอนแคลหนึ่งที่คุณเรียนมาก็คือการดิฟ e กำลัง u ใดๆนะครับ ก็ทำการดิฟไส้ก็คือดิฟ u อ่ะนะครับ นะ ผมก็จะได้เป็น e กำลัง x y ออกมาก่อนนะครับ x แล้วดิฟไส้นะครับ ก็คือ x y นี้นะครับ อ่า แล้วก็บวกตัวนี้เหมือนกันครับ อ่า อย่างนี้ออกมา ก็เป็นอะไรครับเนี่ย เดี๋ยวมันดูมุ่นๆนะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตลบนะครับ บวก e y นะครับ ดิฟไส้ก็ลบ y นี่ไง เหมือนเหมือนคุณเรียนแคลอ่ะนะเอาเหมือนเหมือนกันแคลเนาะเหมือนคุณเรียนอ่ะแคลหนึ่งไงครับ e ลบ zx ดิฟไส้อ่าทีละตัวครับทีนี้อ่าเทียบ x ถูกป่ะ y เป็นค่าคงที่ y เป็นค่าคงที่เราก็จะได้เป็นลบ yi บวก อันนี้เทียบ y z เป็นค่าคงที่นะกลายเป็นลบครับตัวนี้เทียบ z x เป็นค่าคงที่ zx จบนี่ครับคำตอบจบแล้วจบครับอ่าต่อไปทำเองครับต่อไป